ข่าวด่วนวันนี้เฮทั่วประเทศ 19 ตุลาคม 64 ครม.อนุมัติแจกเงินเพิ่มทุกกลุ่ม คนละครึ่ง รับ 4,500 บาท ผู้สูงอายุผู้พิการบัตรคนจนรับอีกคนละ 500 บาท พฤศจิกายนนี้ สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ก็มาพบกันในวันที่ 19 ตุลาคม 2564 วันนี้มีข่าวด่วนนะคะ หลังจากที่วันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.นะคะ ทางครม.ก็อนุมัติแจกเงินเพิ่มออกมาแล้วนะคะ ทุกกลุ่มเลยค่ะ โชคดีเฮกันทั่วประเทศนะคะ ซึ่งคนละครึ่งได้รับถึง 4,500 บาทนะคะ กลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการและบัตรคนจนนะคะ ได้รับเพิ่มอีกคนละ 500 บาท เดี๋ยวเราไปฟังทางโฆษกรัฐบาลนะคะ แถลงหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.วันนี้สดๆร้อนๆกันเลยค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยนะคะ กับทุกกลุ่มที่ทางรัฐบาลอนุมัติแจกเงินเยียวยาเพิ่มนะคะ ก่อนรับฟังข่าวสารนะคะ ก็ขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันค่ะ และสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารความคืบหน้าในการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลค่ะ และเพื่อไม่การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
เรื่องที่ 2นะครับเป็นเรื่องที่สำคัญเช่นเดียวกันนะครับคณะรัฐมนตรีได้อนุมัตินะครับจำนวน งบประมาณจำนวน 54,506 ล้านบาท สำหรับโครงการมาตรการลดค่าครองชีพของรัฐนะครับ4โครงการนะครับได้แก่ 1. โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเฟส 3 ระยะที่ 3 นะครับ โดยได้มีการอนุมัติเงินให้กับ ช่วยเหลือซื้อสินค้าอีก200 บาทนะครับเพิ่มเติมอีก300 บาทในเดือน พฤศจิกาและธันวานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย จากเดิมที่ได้200 บาทเป็นระยะเวลา6 เดือนเนี่ย ทำให้ในเดือนพฤศจิกากับธันวาเนี่ยก็มีเพิ่มอีก300ก็คือว่าประชาชนจะได้500 บาทต่อคนนะครับเป็นระยะเวลา2 เดือนนะครับซึ่งมีกลุ่มเป้าหมายที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่เนี่ย 13.6 ล้านคนนะครับวงเงินงบประมาณ 8,122 ล้านบาทนะครับ โครงการที่2นะครับเพิ่มกำลังซื้อ ให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะครับเช่นเดียวกันนะครับที่ผ่านมาเนี่ยคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติให้200 บาท นะครับต่อเดือนระยะเวลา6เดือนนะครับแต่ว่าได้เพิ่มอีกในเดือนพฤศจิกาและธันวานะครับอีก300 บาทนะครับเพราะฉะนั้นในเดือนพฤศจิกาธันวาเนี่ย ผู้ที่ถือบัตรก็จะได้500 บาทนะครับ โดยมีกลุ่มเป้าหมายนะครับเป็นกลุ่มผู้ป่วยติดเตียงนะครับแล้วก็ อาจจะเข้าไม่ถึงอินเทอร์เน็ตนะครับผู้สูงอายุผู้พิการนะครับจำนวน 2.3 ล้านคนใช้เงินงบประมาณ 1,384 ล้านบาทนะครับ โครงการที่3นะครับโครงการคนละครึ่งเฟส3เดิมรัฐบาลอนุมัติให้คนละ 3,000 บาทนะครับวันนี้ รัฐบาลได้อนุมัติให้อีก 1,500 บาทรวมเป็นเงิน 4,500 บาทนะครับโดยใช้สิทธิ์ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคม หรือจนกว่าจะใช้สิทธิ์เต็มนะครับงบประมาณทั้งสิ้น 42,000 ล้านบาทนะครับ โครงการที่4โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับ เดิมวงเงินที่ใช้คำนวณ e-voucher นะครับที่ได้นะครับ 60,000 บาท voucher รวมกันได้คนละไม่เกิน 7,000 บาทนะครับตอนนี้คณะรัฐมนตรีได้ปรับวงเงินที่คำนวณได้เป็น 80,000 บาท e-voucher ต่อคนจะได้รวมไม่เกิน 10,000 บาทนะครับกรอบวงเงิน 3,000 ล้านบาทครับ
และนี่นะคะก็เป็นการแถลงหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.จากทางโฆษกรัฐบาลนะคะก็ชัดเจนนะคะอนุมัติทุกกลุ่มนะคะขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้องคนไทยทั่วประเทศค่ะพฤศจิกายนนี้นะคะก็เตรียมรอรับเงินกันได้เลยค่ะสำหรับข้อมูลความคืบหน้านะคะทางช่องก็จะนำมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องให้รับทราบตามลำดับค่ะคลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ